สวัสดีค่ะ สวัสดีนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่เกม Ragnarok M Classic นั่นเองค่ะ กับวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์วิธีการหาเงินนะคะ กับการใช้ Stamina Farm Mon เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนะคะ แล้วก็การใช้ Stamina ลงดัน หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อวันเนี่ย ว่าใช้ยังไงให้ได้เงิน สิบ ล้านต่อวันนะคะ อันนี้จะยังไม่รวมการล่าพวก เอ็ม วี พี Mini เนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการขายขยะอย่างเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าดัดฟาร์มมอนตัวไหนนะคะ หรือว่าลงดันอะไรแล้วก็มี trick ในการทำยังไง เพื่อที่จะเอาขยะไปขายให้ได้เงินมากๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ สำหรับจุดที่รัดฟาร์มนะคะ แล้วก็การใช้ stamina ในการฟาร์ม เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนะคะ ว่าดัดใช้ฟาร์มตัวไหนนะคะ ที่ได้ zeny เยอะ แล้วก็เอาขยะมาขายในช่วงนี้นะคะโอเคค่ะ สำหรับ monster ที่ดัดฟาร์มในแต่ละวันนะคะ ก็คือ Kobold Archer ตัวนี้เลยค่ะ สำหรับ Kobold Archer นะคะ เรื่องของ Job แล้วก็ EXP เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างได้น้อยนะคะ ด้วยที่ว่าตัว เลเวลของน้องเนี่ยจะน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากหาเงินเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มตามได้เลยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขยะของน้องกันเลยนะคะ ขยะของ Kobold Archer เนี่ยหลักๆเนี่ยเดี๋ยวจะขายเป็นสองตัวเป็นหลักนะคะ นั่นก็คือดอกไม้อาบิสกับยาเขียวนั่นเองนะคะสำหรับสองตัวที่ขายได้เป็นหลักในแต่ละวันนั่นเองเนาะ แล้วส่วนขยะอื่นๆนะคะ อย่างเช่นโอลิเล็กหรือไม่ว่าการ์ดหรือจะเป็นบูปิน อันนี้ก็แล้วแต่รอบเลยนะคะ ถ้าเราเกิดว่า drop ก็ถือว่าเป็นกำไรไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่นำมาคำนวณเงินเนี่ยก็จะเป็นสองตัวนี้เป็นหลักเลยค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูราคากันเลยนะคะ สำหรับราคาเนี่ยยาเขียวตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองค่ะ แล้วก็ดอกไม้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นจำนวนที่ได้ไปฟาร์มมาเมื่อวานนะคะ ดอกไม้เนี่ยจะ drop อยู่ประมาณราวๆ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ยาเขียวเนี่ยจะ drop อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ขวดประมาณนี้นะคะ สำหรับ stamina เจ็ดพันห้าร้อย ตัวต่อวันค่ะทีนี้มาดูนะคะสำหรับของที่ดัดฟาร์มได้ในแต่ละวันนะว่าขายได้อะไรยังไงเนาะ อันนี้ที่ดัดบันทึกข้อมูลไว้นะคะ อันนี้จะเป็นของที่ดัดฟาร์มได้ของเมื่อวานเนาะ เจ็ดพันห้าร้อย น่าจะได้ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด อันนะคะ ก็ สี่สิบเอ็ด อันเนี่ยจะขายอยู่ได้ประมาณ หกแสน นั่นเองค่ะ แล้วก็รวมไปถึงตัวดอกไม้เนี่ยวันหนึ่งน่าจะได้อยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดอกนะคะ อ่ะ เราจะคิดที่ สองพันสามร้อย แล้วกันเนาะอ่ะก็จะได้อยู่ สองล้าน เท่ากับว่าเมื่อกี้เราฟาร์มเราได้อยู่ สามล้านกว่า และรวมไปถึงการฟาร์มแต่ละตัว ถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยจะได้เงินอยู่ประมาณ น่าจะประมาณเฉลี่ยประมาณล้านหนึ่งประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เงินจากตรงเนี้ย จากการฟาร์ม เจ็ดพันห้าร้อย stamina เนี่ย อยู่ที่ราวๆ สี่ถึงห้า ล้านเลยค่ะ แล้วก็ใครกำลังมองหาตัวช่วยในการช่วยฟาร์มนะคะ ได้ขอแนะนำ LDCloud เลยค่ะ เป็นตัวช่วยที่จะช่วยให้เราบอทแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ ในการเปิดคอมไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่ากลัวจะกินทรัพยากรเครื่อง หรือว่าไม่มีเวลาในการออนมือถือกลัวแบตเสื่อมเครื่องร้อนนะคะ ก็ฝาก LDCloud ไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยในการปล่อยบอทได้แบบสะดวกสุดๆไปเลยค่ะและ LDCloud นะคะ เขาก็รองรับทั้งระบบ Android iOS แล้วก็ Windows พี ซี ด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางแอปเนี่ยก็ยังรองรับการเปิดพร้อมๆกันหลายจอหลาย ไอ ดี ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือใครที่เป็นสายเกมแบบหลายๆเกม แล้วก็ต้องปล่อยบอทแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถฝากตัวละครไว้กับ LDCloud ได้หลายๆเกมเลย อ่ะตอนนี้นะคะ ดักก็ปล่อยบอทผ่าน LDCloud นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าลื่นมากๆทุกคนสำหรับ LDCloud นะคะ อันนี้ดักปล่อยฟาร์มเป็น Kobold Archer แบบเมื่อกี้เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเรานะคะก็จะรันอยู่บน LDCloud นะคะ ไม่ว่าเราจะปิดโปรแกรมเนี่ย ตัวน้องก็ยังจะฟาร์มอยู่อย่างนี้นะคะ เราเนี่ยจะได้ไม่เปลืองแบต ไม่เปลืองเน็ต ไม่กินทรัพยากรเครื่อง เครื่องไม่ร้อนนะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเช็คได้ตลอดเวลาผ่านทั้งมือถือนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าโปรแกรมของเขาเนี่ยลื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะคลิกได้แบบปกติเลยเหมือนแบบ feel ในคอมหรือในมือถือเลยนะคะ อ่านี่เราจะคลิกเป็น Kobold Archer ไว้นะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะปิดโปรแกรมตัวน้องเนี่ยก็ยังจะรันให้อยู่ หรือว่าจะแวบเข้ามาดูผ่านมือถือว่า drop การ์ดหรือยัง stamina เหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ของอะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะทำได้บอกเลยว่าสะดวกสุดๆนะคะกับ LDCloud เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดจอดูนะคะ ทางเกมเนี่ยมันก็จะยังรันอยู่บนคลาวด์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองปิดนะ ปิดหน้าจอไปปุ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะว่าน้องแมวเนี่ยตัวละครโคโบยออนไลน์นี่นะคะ ก็ยังจะออนไลน์อยู่นะคะ เหมือนเล่นเกมปล่อยบอททิ้งไว้ในคอมที่บ้านเลยประมาณนี้นะคะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ LDCloud Bot ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ดัดฝากไว้ใต้คลิปเลยนะคะโอเคค่ะ เรามาดูเรื่องที่สองกันเลยนะคะสำหรับ stamina ในการลงดันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเนี่ยได้ใช้ลงดันอะไรนะคะ แล้วก็ขายขยะอันไหนนะคะ มาดูในตลาดกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเมื่อวานดัดก็ได้ทำเหมือนเดิม แล้วก็ลงดันไป แล้วก็ขายของในตลาดทิ้งไว้นะคะ อันนี้จะเป็นของที่ดัดลงดันเมื่อวาน ก็ส่วนใหญ่จะเน้นขายเป็นขยะหมดเลยนั่นเองค่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองกดรับดูว่าได้จำนวนเงินเท่าไหร่ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้นะคะก็คือได้อยู่ ห้าล้านแปด zeny นะคะ ทุกคนสำหรับของที่ขายนะ โอเคค่ะสำหรับ dungeon ที่ดัดลงแล้วก็เคลียร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ stamina เต็มเนี่ย นั่นก็คือดันตำนานบ้าโลก เลเวล เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะสำหรับดันนี้เนี่ยดัดจะขาย สาม อย่างเป็นหลักนะคะ ซึ่งมันจะขายได้ในทุกวันเลยเนาะ ก็จะเป็นตัวคาฟ้าตัวนี้เลยนะคะ ที่ได้ชิ้นละ หนึ่งพัน เนาะ แล้วก็ตัวดอกไม้นะคะ ดอกไม้เนี่ยก็ได้ อ่า ชิ้นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ แล้วก็สร้อยตัวนี้จะได้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก็จะเป็น สาม อย่างเป็นหลักนี่นะคะ ที่เราใช้ขายนั่นเองค่ะ ก็จะกดกวาดดันนี้ไปเลยนะคะ ให้เต็ม stamina เดี๋ยวเราจะลองคำนวณให้ดูนะคะ ซึ่งเราจะขาย สาม อย่างนี้เป็นหลัก ตัวคายฟ้าเนี่ยจะได้อยู่ สองร้อย ดอกไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ อันนี้ไคฟ้าจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ สองร้อย นะคะ ทุกคนก็สามารถ skip กันไปได้เลยให้เต็ม stamina นะคะ พอดีว่าอันนี้ stamina ของแดดเนี่ยมันจะเหลือไม่พอเนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวแดดมาคำนวณคร่าวๆให้ดูนะคะ ว่าขายได้ประมาณไหน ซึ่งมันจะสวิงอยู่ สอง อันนี้นะคะ บางทีก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือบางทีดอกไม้ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็น สองร้อย อะไรประมาณนี้นะคะค่ะ เมื่อทุกคน skip จนถึงแล้วนะคะ ก็สามารถเอามาวางขายตลาดกันได้เลยนะคะ แต่แดดจะลองคำนวณให้ดูนะอันนี้เนี่ยจะได้ตาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาเป็นว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะคิดคำนวณแต่ละชิ้นเนี่ยได้ตาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันแล้วกันนะคะ ก็เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ stamina นั่นก็แปลว่าเราจะลงได้ทั้งหมด หก รอบนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ เราลง หก ตาเนี่ยเราจะได้อยู่ เก้าร้อย นะคะ ซึ่งทุกชิ้นเนี่ยก็จะเป็น เก้าร้อย เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เก้าร้อย อันนี้ก็จะได้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่น นั่นเองค่ะ ออกไม้นะคะ เก้าร้อย อันนี้จะได้อยู่ที่ หนึ่งล้านนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ดูไปเนาะ มันก็จะมีดอกไม้กับ อ่า คายฟ้าตัวนี้นะคะ บางทีมันจะได้ตาละ สองร้อย นะ อันนี้ก็อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมา แต่ว่านี่ได้ ได้คิดใน อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้เลย ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้เงินเกือบๆสามล้านแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วนอกจากขยะที่แดดได้จากดันเมื่อกี้เนาะ ที่เราขายกันไปนะคะ อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยดันตำนานบ้าโลกเนี่ยมันยังมีในเรื่องของหินสโตนตรงนี้ อ่า ซึ่งหินเนี่ยเราจะเอามาแทนขยะกันนะคะทุกคน สำหรับวิธีแทนขยะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกมาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีของแดดเนี่ยก็จะเป็นการ เอาหินเนี้ยไปอัพของ ไปอัพของชิ้นหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราจะทำการคืนค่าและเอาขยะมาขายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ได้ใช้ตัวไหนใช้ขยะอะไรในการขายนะคะ อย่างแรกนะคะที่ทุกคนต้องมีเนี่ย ถ้าจะทำตามแดนเลยก็คือต้องมีขวานดูมก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งขวานตัวเนี้ยจะราคาอยู่ที่ประมาณสี่ล้านนะคะทุกคน หรือว่าถ้าทุกคนมีกล่องอาวุธเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกกันได้นะคะ วิธีในการทำนะคะ เราจะฟิกขวานตัวนี้ไว้เลยนะคะ อ่า จากนั้นนะคะแดนจะทำการกดอัพเลเวลแบบนี้เลยนะคะของที่เราจะมาใช้ขายนะคะ จะมีทั้งหมด สาม อย่าง ก็คือเราจะเน้นขายขยะชิ้นเล็กเท่านั้นนะคะทุกคน ชิ้นเล็กก็คือตัวนี้นะคะ เราจะทำการกดใช้หินตัวนี้ไปเลยนะคะ เพื่อทำการแทนไอ้เจ้า เจ้าเขาตัวนี้ ถ้าสมมติว่าใครมีในตัวเนี่ยก็เอาไปวางขายกันก่อนนะคะ ให้หมดก่อน ตัวนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ขายได้ด้วยนะ อ่ะ เราจะใช้ในการแทนก่อนมันก็จะใช้ สิบหก อันนะคะ เท่ากับว่าเราลงดันดันหนึ่งครั้งเลยนั่นเองค่ะ อ่ะ กดไปปุ๊บ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเป็นการอัพแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะทำการอัพอีกนะ ขยะอย่างที่สองที่เราจะเอาไปขายก็คือเจ้าสร้อยตัวนี้นะคะ เจ้าสร้อยตัวนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ แล้วก็จะกดใช้หินไปเลยใช้ สิบหก อัน เท่ากับลงดันหนึ่งรอบนะ กดไปเลยเพื่อใช้แทนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือเจ้ากระดูกตัวนี้เลย เจ้ากระดูกตัวนี้เนี่ยราคา หนึ่งพัน ซึ่งขายได้นะคะ แดดก็จะกดอัพขั้น แบบนี้ใช้ สิบห้า อันปุ๊บ อ่า เรียบร้อยนะคะ แดดก็จะทำแค่ สาม ขั้นตรงนี้แค่นั้นเลยนะคะ เพราะว่าจะเอาแค่ไอ้สามอย่างนั้นไปขายนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปคืนค่านะคะ วิธีคืนค่าของเนี่ย ทุกคนเดินมาตรงนี้เลยก็ได้นะคะ พื้นที่ก่อสร้าง หรืออีกอันนึงก็คือทุกคนสามารถนำโยนตลาดไปได้เลยเนาะ
看准时机，低
มันจะบังคับให้เรา
高卖是商人的生存之道。
คืนค่าของเองนั่นเองค่ะ ให้กดแบบนี้ กดที่ขวาน จากนั้นวางขาย นี่มันจะขึ้นบอกให้เราเนี่ย อ่า จ่าย สองหมื่น zeny เพื่อที่จะคืนของไหม อ่ะ อ่ะ ต้องคืนค่าก่อนนี่ มันก็จะเป็นการคืนค่าให้เราเลย พอเราคืนค่าปุ๊บ นี่เราก็จะได้ขยะทุกอย่างเนี่ยกลับคืนมา รวมถึงของที่เราใช้ไอหินสโตนเมื่อกี้เนี่ย อัพนะคะ มันก็จะได้คืนมานั่นเองค่ะ นี่สร้อย จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะวางขายไปได้เลยนะคะ นี่ ทั้งหมด สาม ชิ้นเนาะ ซึ่งแดก็จะทำการอัพขั้นแบบเนี้ย มาถึงขั้น สาม เนาะ อัพแบบนี้จำนวน สอง รอบนะคะ มันก็จะครบ อ่า หินสโตนที่เราลงดันได้ในแต่ละวันมานั่นเองค่ะ
迎光临。
เราจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ก่อนนะคะ ถึงจะอัพต่อได้ เพราะว่าเราจะใช้หินสโตนในการแทนขยะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวได้ขอเคลียร์ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะทำการอัพอีกรอบเลยนั่นเองค่ะ เพื่อเอาขยะชิ้นเล็กมาขายเนาะ นี่ประมาณนี้ คือกดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปคืนค่าใหม่นั่นเองค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย จ่าย สองหมื่น เพื่อคืนค่านะคะ อ่า จากนั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะคะ เดี๋ยวขอดูปุ๊บ อ่ะ กดให้ดูก่อน นี่เราจะได้คืนมา สาม อันแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาของรอบเมื่อกี้คืนมา อ่า เท่ากับว่านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณเงินกันดูนะว่าได้เท่าไหร่ เมื่อกี้เราใช้หินสโตนไปทั้งหมดครบกับจำนวนที่ลงดันแล้วเนาะ ก็คือ stamina รายวันนะคะ อ่า อันนี้จะได้อยู่ที่ล้านห้านะคะ วางขายปุ๊บ แล้วก็อันนี้จะอยู่ที่ ล้านหกแปดหกนั่นเองค่ะ แล้วก็สร้อยนะคะ สุดท้ายได้อยู่ที่ล้านเก้าเลยนะคะ เท่ากับว่ากองเมื่อกี้ในหินสโตนเนี่ย เราจะได้อยู่ประมาณราวๆห้าล้านแล้วนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ที่เราอยากจะมาแชร์เนาะ อ่ะ แล้วก็เมื่อรวมจาก ขยะที่เรากวาดดันมาเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของดอกไม้สร้อยแล้วก็เจ้าหินตัวนี้นะคะ สามอันเนี่ยเมื่อกี้ที่คำนวณเหมือนจะได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้านเนาะก็รวมกับหินสโตนที่เราทำแบบเนี้ยก็จะได้ตกวันละอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านเลยนะคะสำหรับแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ stamina เนาะถ้าใครทำแบบนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครที่กำลังคิดว่า หาของในการอัพขั้นไม่ได้เนาะเพราะว่าของสามชิ้นข้างหน้าเนี่ยเราต้องล็อกไว้นะคะ ถ้าใครหาไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่มีงบในการอาจจะดึงใช่ไหมก็สามารถที่จะลงดันได้นะคะ ซึ่งแต่ละดันเนี่ยมันก็จะมีของพวกนั้นที่เราใช้มาเลยอย่างเช่นเมื่อกี้เนาะมันก็จะใช้เป็นตัวนี้กับตัวนี้ ทุกคนก็อาจจะมาลงทุนในการ skip ตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันได้ในเรื่องของ stone ด้วยเหมือนกันเนาะสิบหกอัน แล้วก็ได้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสองตัวนี้มันก็ขายได้เหมือนกันนะ ทุกคนสามารถนำไปขายได้ แล้วก็ไอตัว stone เนี่ยทุกคนก็เอาไปแทนค่าแบบเมื่อกี้เลย ก็อาจจะมา skip ดันนี้ก่อนเพื่อเก็บไอ้สองตัวนี้นะคะ อ่าแล้วก็อาจจะมีดันนี้ด้วยเพื่อเก็บในเรื่องของตัวนี้เนาะ เพราะเมื่อกี้มันจะเหมือนใช้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ อันนี้นะจำไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะมีในเรื่องของไอ้ตัวนี้กับผ้านะคะ ทุกคนอาจจะมา skip ดันนี้ก่อนก็ได้นะคะ ในวันแรกเนาะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำทุกคนจะได้ไม่เสียเงินไปดึงพวกขยะย่อยๆ เพื่อ save เก็บไว้นะคะ อ่าแล้วก็มันจะยังมีในเรื่องของ อ่าของขยะบอสด้วยนะ ของขยะบอสพวกนี้เนี่ย ก็แนะนำว่ามันจะเป็นของมินินะคะ ให้ทุกคนไปล่าเอา หรือไม่ก็ดึง หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ย จริงๆมันมี dungeon ตรงนี้อยู่นะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถไปลงได้นะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นดันที่ ที่ drop เป็นของมินินะคะ นี่อย่างดันอลิสก็จะ drop เป็นของตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวนี้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เอามาลงดันนี้ก่อนนะ ไอ้ดันมินิมันใช้ สามสิบ stamina นะคะ ก็สามารถมาลงได้เช่นเดียวกันเพื่อ save ของพวกนั้นก่อน แล้วก็ค่อยทำตามแบบที่แนท ทำเมื่อกี้ได้เลยนะคะอ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหา zeny อยู่นะคะ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในการอัพขยะอื่นๆ ที่มันขึ้นเวลาณเวลานั้นได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนะคะแนทขอแนะนำ Easycard เติมถูกสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนทปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ